มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่ค้าก็จะพามาดูนะคะ ปัตตาเลี่ยนรุ่น Wahl Legend นะคะ ซึ่งเป็นปัตตาเลี่ยนรุ่นมีสายนะคะที่มอเตอร์แรงที่สุดนะคะคือ เก้าพัน รอบนั่นเองค่ะ มาเดี๋ยวมา unbox ให้ดูกันนะคะ อย่างอื่นที่ก่อนอื่นนะคะ <laughs> ที่เราจะเจอนะคะก็จะเป็นอ่าใบประกันนะคะ สีเทาตัวนี้เลยรับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ เครื่องศูนย์นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นฟันเฟดนะคะ เหมาะสำหรับตัดไล่เฟดนะคะ ตัดไถขาวได้ แล้วก็ด้วยความมอเตอร์แรงเนาะก็ตัดขึ้นทรงได้ด้วยนะคะ สายยาว สาม เมตรนะคะ ใช้แบบโอเคเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นรองฟันนะคะ เป็นรองฟันพรีเมียมได้ แปด ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะได้เป็นน้ำมันขวดเล็ก แล้วก็แปรงอันเล็กนะคะ ตามด้วยหวีวอนะคะ ตัวนี้จะเป็นหวีวอสีดำนะ ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ